อ่ะสวัสดีค่ะ ต่อค่ะต่อจากคลิปก่อนหน้านี้มาโอ้ยพี่น้องคะเริ่มแล้วเริ่มเคลียร์ลิงแล้วบัดฮานี้ เนี่ยเคลียร์ขี้โคลนออกเออ ปาดดิโท เอา เคลียร์ขี้โคลนไม่พอนะคะ เอาดินถมไปเลยวะ กองไฟกองไฟนะเอาดินถมไปเลยวะ อืมไปเห็นปลาอีกแล้วนั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย รุ่นขนาดเลยค่ะรุ่นรุ่นรุ่น ไอ้กินไม่เท่าไหร่เด้พี่น้องค่ะให้ได้รุ่นเขาจับป่าหาป่านี่โอ้ย เองชอบรุ่นก็เขา เนาะ แล้วเขาก็ได้ตัวใหญ่เองก็เอ้ยดีใจ
เอาไปหมดแล้ว
โอ้ตีได้ โอ้ <laughs> โอ้ป๋าป๋าใหญ่เลยนั่น
ระยะไหนไหน
ป๋าใหญ่ป๋าใหญ่โน่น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 ขังมูขังมูขังมู <laughs> ไอ้เหรอ
นู่นนู่นปลาไหล
เอาไปไหน
นู่นปลาไหลปลาไหลปลาไหล
เรือบ้า
ว้าปลาไหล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  เออปลาโปนเลยไร โอ้เจ้ามา
ปลาไหลยังใหญ่เมื่อกี้
โอ้ยเออนั่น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 
ว้าวผมเลยดู
โอ้ ใช่ <laughs>
หัวหน้าโจ้อย่าเพิ่งแกล้งนะผมเพิ่งอาบน้ำมา
โอ้ยดูว่าแกได้ปลาไหลแล้วพี่น้องนู่นนั่นนั่นน่ะ
ปลาไหลเยอะดูส่งว่าปลาไหลน่า
นั่นนั่น อุ้มมาแล้วอ้าย เยี่ยมเอ้ยเอ้ยคนอ่ะปาดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะโอ้ยโอ้ยแม่มึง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 โอ้ยหักออกรถเปียงละแม่นว่านี่
เฮ้ย
โอ้เออ
ลองหาด้วยพี่น้องเด้อ
<laughs> สุดจัดจริงๆ ฮะ นี่เนาะ เอ๊ะก็อาจจะไปกริมแต่ก็ต้องบาน เออละเลียดละเลียดตุ เพลงนี้ก็ดูยอตูก็จะบินตูก็รู้คลู อันนี้แต่เกิดกับปลาปลาปลาคะเนี่ยตูก็รู้ใช่มันเช็ด แต่จี้อย่างเจียเนอะนี่ เออเนาะ ปิ้ว โอ้ย ลุ่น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  เออเออน่ะเออน่ะ เออน่ะ แปะอ่า
อันนี้เซียนปลาไหลให้น้องว่ะ ดูการเทก็รู้เลย
ดูแต่การการอันนี้เทดินใช่ไหม เนี่ย สระนี้เราจะน่าจะเอาลงไปประมาณอีกสองสองเมตร สองเมตรหรือสองเมตรห้าสิบประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอด เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ถอยดีกว่า ไม่ปลอดภัยแล้วถอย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  เออเออปลาปลาปลานู่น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 หนังได้เบี้ยนู่นหนังได้ เออไปไปไป ไป เอาอีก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 
โอ้ยโทรมา
เฮ้ย เออเออเออ
โทรมาก็ได้
แปะ แปะแล้ว ตระหอยตระหอย ตระสัน
โอ้
แก
ดีๆก็บ่ได้
ฉันอยากได้ชิดชู มา อ๋อตื้อนี่โอ้แกบอกว่าน้ำลึกมากเนี่ยพี่ใบบอกว่าน้ำอ่ะลึกมากเราต้องไปล้างตรงตรงที่มีน้ำ โอ้ เอ โอ้อะ หัวหน้าจร๊ย ประสบความสำเร็จไปหนึ่งขั้นแล้วนะคะทุกคนคะกับการขุด โอ้กับการวิทน้ำเพื่อ เอาสถานที่ไว้ขุด ขุดดิน ขุดดินจะเอาไปถมนี่พี่น้องได้ทั้งปลาได้ทั้งดินเอาเนี่ยหากินหมานมาเนี่ยละเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ๊
จ้า
เป็นไรบ่นอยู่คนเดียว
บ่ได้จุ่มแค่มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นที่ได้เห็นป่า
เป็นอะไรบ่นอยู่คนเดียว
บ่ได้บนบ่ได้บน นี่ก็น้องนี่มันตัวสว่างโอ้ อ๋อ เมียนไตร
น่าจะ
น่าจะโรยมาเอา ไปทางไหนล่ะที่นี่
นู่นนู่นกระโดดไปแล้วนู่นนู่นนู่น
หนัก <laughs> มันสิรุดไปเด้มันสิรุดไปเด้ <laughs> ไปทาง เออ
ไปเท่ลูกมึงนันแม่
อ๋อ ให้มันให้มันเหลืออยู่ตามอันนั้นนะ โอ้ย จับจับจับพี่ไม้จับ เออ แจ๋ว เอาหุ่นเอาปลาไปเสิร์ฟถึงที่ค่ะทุกคนค่ะอ้าวเจ้าของเขาจับเอาเลยค่ะจับเอา นี่ไม่ต้องใส่เครื่องสูบยากไม่ต้องหาคนนั้นมาซอยตะแคงจับจากบ่อค่ะแม่ค่อยจับให้พร้อมเรียบร้อย พ่อน่ะพ่อน่ะพ่อน่ะ โอ้โห เออ โอ้โหนั่นน่ะดูอ่ะ โอ้ในเต็มตัว เอา หัวหน้าก็จวดอย่างเดียว หาปลาลูกเดียว โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหัวหน้าจรวดไปแล้ว คือว่าตังพึ่ง บ่แม่นพึ่งไม่ได้เอาตังติดโตมา ว้าว โอ้ปลาดุกเยอะมากเลยนะทุกคนค่ะ ดูแกหาปลาทุกโอ้ นู่นไปตัวนะตัวไปตัวนู่นนังนู่นนะพี่เชษยางมาพี่เชษยางมา แล้ว เรียกพี่เชษไหมปลาช่อนน่ะพี่เชษเอาได้อยู่มันไม่มีน้ำน้ำนิดเดียวเองนู่นน่ะ ตรงที่พี่จอยขุดน่ะให้พี่ใบเอาจับเอาปลานั้นปลาดุกนู่นพี่เชษไปนู่นไปข้างหน้านู่น
เองนี่นะ
เออน่ะเองน้อยนั่นแหละไปมันมีปลาช่อนอยู่นั่นแหละ ลงไปลงไปอยู่ในนั่นแหละ เออเออ <laughs> มาอยู่อ่ะเอ้ย จับมาจับมาจับให้หมดจับให้หมด
ไปยืนก็หา
แต่อันนี้แต่เบอร์เบอร์เอ็กจีเจ้าตัวบ้านจะแน่ตึกเวียลงคิวนะนี่คิวละ อ่ะหัวหน้าจรวดก็เริ่มทำทางแล้วนะคะ ทุกคนคะเตรียมพื้นที่แล้วจะได้ขุดดินขนดินแล้วนะคะ ทุกคนคะอ่ะโอเค bye bye ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ